ครับวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็เลยมาเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งนะฮะในจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้จะพามากิน Miang Kham นะฮะเจ้านี้อร่อยครับ ขายอยู่ในบ้านทรงไทยหลังนี้ครับ ครับสวยงามฮะตามเข้ามาครับ ก็มีคนเข้ามาพักผ่อนเยอะครับ ในนี้ฮะบรรยากาศดีร่มเย็นครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูร้านกัน ว่าเขาตั้งอยู่ ข้างในนู้นนะครับ เจอแล้วครับ ร้านขาย Miang Kham
อ่ะพี่50นะ
30จ้ะ
อ๋อนะเดี๋ยวเอาแบงค์20คืนได้ไหมขอบคุณครับ
ขายถูกนะครับถาดหนึ่ง30 บาทมี9คำฮะเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับ
ราดเยอะๆเลยฉ่ำๆ อืม อร่อย Miang Kham มีเปรี้ยวมะนาว แล้วก็หวาน น้ำตาลแล้วก็หอม มะพร้าวคั่ว อันนี้เป็น Miang Kham สั่งเป็นใบพลูอย่างเดียว จะนิ่มเนี่ยอร่อยครับ